ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคม 2567 เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันหวยลาวพัฒนาออกนะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์ กำแพงเพชรนะพี่น้อง ครับของอาจารย์กำแพงเพชรงวดที่ผ่านมาก็บ่ได้ส่งมาให้พ่อแต้ม จัดติดธุระนะครับ ก็เลยบ่ได้ส่งมาพ่อแต้มก็เลยบ่ได้ลง นะครับ เอามือนี่อาจารย์ส่งมาให้แล้วนะครับ แต้มพามาติดตาม เบิ่งอีกเนาะครับเนาะของอาจารย์กำแพงเพชรนะครับ ครับจะไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ อาจารย์กำแพงเพชรนะครับ บนล่างวิ่งลูดนะครับ ครับ7กับ2 2 7 8ชุดวินนะพี่น้อง3 4 9ชุดวิน ครับส่วนจับคู่พี่น้อง7เนาะ7 8 7 3 7 9นะครับ28 23 29ครับ6ชุด6หางพี่น้อง ครับชุดวินนะครับ 2 7 8 3 4 9 2 7 8 3 4 9 ครับส่วนวิ่งรูดพี่น้อง 7 กับ 2 ครับจับคู่ 78 73 79 28 23 29นะครับลาวพัฒนา ครับ 20/5/67 นะพี่น้องเนาะนี่คืออาจารย์กำแพงเพชรส่งมาให้ นะครับ วันนี้พ่อแต้มขอให้ปังๆเน้ออาจารย์ ครับ FC ก็จะได้โศกๆมันๆกัน และที่สำคัญนะพี่น้องเด้ออาจารย์มันก็บ่ได้เน้นให้ตัวใดตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วเฮามักชอบตัวใดก็ พิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ วันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคม 2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาออกกำแพงเพชร ครับบนล่างวิ่งรูด 7 กับ 2 ครับ ครับชุดวิ่งก็ตามนั่นแหละพี่น้อง 2 7 8 3 4 9 ครับหรือว่า FC บ่มักที่อาจารย์จับคู่เขาก็สามารถ จับเนี่ยนี่ก็ได้นะพี่น้องเนาะเพราะว่าอาจารย์ก็สิจับบ่เบิดดอกนี่ นะครับ คอยเข้าคอยแตกปังๆนะพี่น้อง ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์กำแพงเพชรเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับถือว่าบ่หลายห่างดอกพี่น้อง ครับ ครับเอาพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม